เจ้าของ PayPal หวั่นจีนอาจใช้บิตคอยน์เป็นอาวุธทางการเงินเพื่อโค่นล้ม US ดอลลาร์ นายปีเตอร์ทิลซึ่งเป็นเจ้าของ PayPal ได้กล่าวว่าบิตคอยน์อาจจะถูกใช้เป็นอาวุธทางการเงินของจีนในการโค่นล้ม US ดอลลาร์ เขาได้ร่วมพูดคุยหารือกับนายไมค์ปอมเปโออดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ ในงานแห่งหนึ่งที่จัดขึ้นโดยมูลนิธิริชาร์ดนิกสัน โดยเขากล่าวว่าจีนอาจใช้สกุลเงินบิตคอยน์เป็นภัยคุกคามต่อสถานะการเงินของ US ดอลลาร์ท่ามกลางความกังวลว่าจีนอาจจะมีอำนาจควบคุมบิตคอยน์อีกครั้ง แม้ว่าเขาจะมีความเชี่ยวชาญด้านคริปโตและบิตคอยน์เขาก็ยังกังวลว่าบิตคอยน์อาจถูกใช้เป็นอาวุธทางการเงินของจีนในการต่อต้านสหรัฐหรือไม่ ทั้งนี้แล้วจีนยังเป็นผู้นำในการแข่งขันในการเปิดตัวสกุลเงินดิจิทัล การแข่งขันระดับโลกในการเปิดตัวสกุลเงินดิจิทัลมีความดุเดือด เนื่องจากธนาคารกลางหลายประเทศสำรวจวิธีการใช้เงินแห่งอนาคตในการแข่งขัน และจีนก็เป็นผู้นำในเรื่องนี้ นักวิเคราะห์กล่าวว่าจะเป็นการช่วยการปรับตัวของเงินหยวนเมื่อเทียบกับ US ดอลลาร์ที่ยังคงครองความเป็นหนึ่งของโลก โดยทางด้านเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาธนาคารกลางญี่ปุ่นก็ได้กล่าวว่ามีการเตรียมทดลองเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลาง เพื่อทดสอบความเป็นไปได้ทางเทคนิคและฟังก์ชันตลอดจนคุณสมบัติต่างๆ นอกจากนี้ธนาคารกลางสหรัฐแห่งบอสตันหรือ MIT ซึ่งกำลังพัฒนาต้นแบบสำหรับแพลตฟอร์มดอลลาร์ดิจิทัลมีเป้าหมายที่จะเปิดเผยงานวิจัยของเขาในเร็วๆนี้ ซึ่งอาจจะเป็นในช่วงเดือนกรกฎาคมจากการรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์ก ส่วนทางด้านของประธานธนาคารกลางยุโรปก็กล่าวว่าสถาบันสามารถที่จะเปิดตัวสกุลเงินดิจิทัลได้ภายใน 4 ปีนี้ ในขณะที่สหรัฐและสหภาพยุโรปเร่งโครงการสกุลเงินดิจิทัล ธนาคารกลางของจีนก็ได้มีการทดสอบสกุลเงินดิจิทัลของตนในโครงการนำร่องในหลายเมืองทั่วประเทศจีนแล้ว โดยได้กล่าวว่าการวิจัยและการพัฒนาสกุลเงินดิจิทัลของจีนขับเคลื่อนด้วยตนเอง และดำเนินการอย่างรอบคอบเพื่อป้องกันความเสี่ยงทางการเงิน และยังได้รับแรงหนุนจากสภาพแวดล้อมภายนอก เช่นการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส ซึ่งจะเป็นตัวส่งเสริมความจำเป็น ให้หันมาใช้การค้าแบบดิจิทัลมากยิ่งขึ้น เศรษฐกิจตะวันตกบางประเทศ เช่นสหรัฐและบางประเทศในยุโรปอาจเผชิญกับอุปสรรคในการส่งเสริมสกุลเงินดิจิทัลของตนเอง เนื่องจากอาจจะต้องใช้เวลาและค่าใช้จ่ายจำนวนมาก ในการชักชวนประชาชนและธุรกิจของตนให้เปลี่ยนจากการใช้บัตรเครดิตเป็นการชำระเงินแบบดิจิทัล นอกจากนี้แล้วโครงข่ายโทรคมนาคมมือถือความเร็วสูงที่ครอบคลุมยังจำเป็นด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าจีนกำลังเร่งที่จะเปลี่ยนสกุลเงินหยวนให้กลายเป็นหยวนดิจิทัล การที่สหรัฐอัดฉีดงบประมาณหลังจากเจอโควิด-19 จำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณก้อน 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังจำนวน 5.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ตั้งแต่วิกฤตโคโรนาไวรัสเริ่มต้น การพิมพ์เงินดอลลาร์ของสหรัฐมากเกินไป จะทำให้สถานะของเงินดอลลาร์สหรัฐในเศรษฐกิจโลกอ่อนแอลง เมื่อเทียบกับจีนซึ่งเป็นกลไกหลักในการเติบโตของเศรษฐกิจที่มีการฟื้นตัวหลังการระบาดของโควิด-19 และจีนยังส่งเสริมเงินหยวนดิจิทัลเข้าสู่ระบบการชำระบัญชีระหว่างประเทศอีกด้วย นอกจากนี้จีนยังได้ทดลองใช้เงินหยวนดิจิทัลในฮ่องกงหรือในเขตการค้าเสรีไหหนานเป็นต้น แม้ในตอนแรกจีนจะทดลองใช้เงินหยวนดิจิทัลในแบบจุดต่อจุด แต่เมื่อต่อไปศักยภาพมากขึ้นก็สามารถที่จะอำนวยความสะดวกในการใช้ในภูมิภาคที่กว้างมากขึ้น นอกจากนี้จีนยังสามารถใช้เงินหยวนดิจิทัลกับประเทศคู่ค้าที่เข้าโครงการ Belt and Road ได้อีกด้วย